ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ไปทั่วโลก โรคนี้ติดต่อง่ายโดยการหายใจและสัมผัสเชื้อจากเสมหะ น้ำมูก หรือน้ำลาย จึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสิชล ที่มาจับจ่ายสินค้าที่ตลาดนัดชุมชนโรงเรียนวัดชนสังขรณพิจิตร ให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ไม่ประมาท การ์ดไม่ตก ใช้วิถีชีวิตใหม่พร้อมใจกันต้านโควิด-19 โดยการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำหรือสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ตามจุดบริการของตลาด ผู้ขายต้องสวมเสื้อกันเปื้อนและหมวกคลุมผมตลอดเวลา ถ้ามีอาการป่วยให้หยุดและไปพบแพทย์ทันที ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร เพื่อลดการแพร่ของเชื้อ ผู้ขายจะต้องทำความสะอาดแผงจำหน่ายอาหารสด และต้องมีการจัดการขยะ ทุกคนจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดของห้องน้ำห้องส้วม และจุดสัมผัสร่วมอย่างสม่ำเสมอ อาหารสดจะต้องจัดเก็บไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมตามประเภทของอาหาร อาหารประเภทปรุงสำเร็จจะต้องมีการปกปิดและใช้อุปกรณ์หยิบจับทุกครั้ง และต้องวางสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร ผู้ซื้อควรวางแผนในการเลือกซื้อสินค้า เพื่อลดระยะเวลาที่อยู่ภายในตลาด หรือบ้านเราเรียกว่าแคบซื้อแคบกลับ นอกจากนี้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องได้รับการคัดกรองอุณหภูมิที่จุดคัดกรองของตลาด ด้วยความห่วงใยจากผู้อำนวยการนิมนต์ ชัยฤกษ์ และคณะกรรมการตลาดนัดชุมชนโรงเรียนวัดชนสังขรณพิจิตร